ยังไงมาสเตอร์
โอ้ยเป็ดป๊อกกูที่6 เว้ย
วางมาเรียบร้อย
หมดจริงๆครับผมเป็นแมกเนติกครับผม
เฮ้ยเอาเว้ย
ยังไม่ออกมือเปล่านะถึงแม้จะโดนตัดไป2คนตั้งแต่ในช่วงต้นเกมนะครับครับ
เอาเว้ย เป็ดป๊อก น้องพี่
เป็นเนโคสิตกับทางด้านของวันทัชนะฮะ
ซัดไปหมดแบต
โอ้โหแล้วบุรีรัมย์ล็อกขาดแบบนี้เรียบร้อยครับผมไม่ได้โพดี้ฮะ
โอ้ยเอ็ดดี้
ไอ้เหี้ยมันเหมือนรัดยังไงไม่รู้เลยเนาะเกม
ใช่คมจัดครับผมแบบนี้
ใช่ครับผมยิงคลีนมากเนี่ยฮะ
PUBG น่ะเอาจริงๆอ่ะ การวิธีการยิงอ่ะ
ยากแล้วฮะ AKT
ใช่ครับผม
ถ้าไม่มีรถในการพุ่งเข้าไปเลยเนี่ย
แต่มีข้างหลังมีอยู่
เนี่ยพวก SKS อ่ะ
น่าจะต้องตัดเข้าไปเลยนะมาอยู่ขอบวงต่อตอนนี้เล่นยากแล้วเหลือ2คนด้วยครับ
นี่ไง
แล้วเป็นนูรินได้ฮัต
โอ้โหจังหวะ
นี่ไง
วัตเกมนี้
ขึ้นรถ
NKT มีโอกาสออกศูนย์แต้มนะครับผมเพราะข้างหน้าเนี่ย
ครับ
แต่แม้ที่จะไหลเข้าไปเนี่ยเจออยู่คือ DG นะฮะ
โหแม่
ครับผม
ขอฟรีใส่เอ็ดดี้แม่
งยิงโคตร โหดเลยอ่ะ
หายไป30แล้วลงนั่นครับผมโดนตัดน็อกดาวน์ไปจากธนวัฒน์เชียด
เหลือคนเดียว
เจมเก็บธนวัฒน์เกลงนั่นออกจากเกมไป
ครับผมแหมเก็บหลายคนเลยนะตรงนี้
ครับผม
ธนวัฒน์
จะลงไปยังไงตอนนี้เหลือคนเดียวนะสำหรับแซมแมทเล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะ
ครับ แต่ถ้าทีมขอบวงมาเนี่ยยังไงก็โดนเช็คครับเพราะว่านอนอยู่ข้างรถด้วยนะ
ครับผม
ใช่ครับผม
แฟลตครับ
Flash ได้ไปหนึ่งน็อกดาวน์นะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ายังซ้ำไม่ได้นะครับสำหรับ Day Trade
ถูกต้องครับ
หูยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ
ระเบิดเย็ดเค้
เฮ้ย
ย hole in one hole in one นะลูก
อย่างแม่น
โอ้โ
นี้
ไอ้เหี้ย
ห ปอเชษบอกว่าไม่ได้อยากให้ hole in one เลย
อยากให้ไหลต่อไปอีกนิดเดียวนี่น็อกเลยนะเมื่อกี้เอาจริงถ้าไม่ลงตรงนั้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับผมเอาจริงผมเป็นผมก็ปล่อยเมาส์แล้วเหมือนกันถ้าไหลมา
เล่นไม่ได้แล้ว PUBG อ่ะ
เอาฮะ
เล่นไม่ไหวสู้เขาไม่ได้แล้วตอนนี้มัน
แล้วเบลมอสไปได้ซิซี่ครับผมจังหวะนี้
ไอ้นี่แล้ว โอ้ยเป็ดที่5 แล้วว่ะ
ไหลเข้ามาอุ้ย damage ขึ้นมาแล้วไปเช็คซิ่งครับผมเฮเจ้าใส่ซานโนเนไป
แต่คนเดียว
อีกด้านหนึ่งนะซิซี่ไหลตามไปเดทรอยไปโดนโมด้าอีกหนึ่งครับผมตอนนี้คิวคอนเฟิร์มรู้สึกว่าจะ
ผมว่าไอ้เป็ดทำได้ว่ะ1ใน 4อ่ะ
control พื้นที่ด้านล่างได้ครบแล้ว
ผมว่าไอ้เป็ดทำได้ว่ะ
โอ้โห
ครับธนดลไม่ได้เลลีและธนดลโดนสวนกลับมาจากเจซีสามเต้าเดเทดได้น็อกมาแล้วแล้วก็ได้
ธนดล
kill มาแล้วหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้วาซาบิเก็บเลลิก
ถูกต้องครับใช่ครับ
ได้ดูไอ้เป็ดแข่งแชมป์โลกแล้วเอา
อีอารีนาเอาอีกแล้วครับเข้าไม่ได้ฮะ
เอ๊ะเหมือนจะโดนเป็น
จริงๆอ่ะ
kill steal ไหมตรงนี้
ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้คิวฟิกขึ้นมา
น่าจะใช่ครับผมดีจีน่าจะ kill steal ทางของเดทเรดไปฮะโอ้โห
ครับ
อุตส่าห์ยิงน็อกไว้2ครั้ง ได้มาแค่1 kill ครับผม
เรียบร้อย
ทั้งหมดเลย
และเรียบร้อยครับผมไม่เลียนคิวฮะต่อทางของวิฟอร์ทีมครับจบอันดับที่ 15 ไปครับผมครับ
จากที่เท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ 13 หรอโอ้โหเฮียแม่งขึ้นมาที่
โอ้แล้วเอียรีนาไม่ได้สนใจเดทเทรดเท่าไหร่ครับผมเลือกที่จะไหลเข้ามาเล่นกับดีจีก่อนเลยฮะ
6 บ้าจัด
ครับ
เป็ดป๊อกกูอยู่ไหนวะเยสเป็ดป๊อกกูอยู่นี่เว้ย
วงกลับมา AG แหละครับ
โอ้แต่ว่าทางด้านบนหัวตารางน่าสนใจครับ
โซโล่เลยว่ะ เดินเดี่ยว
T5 ฟอร์เลสแล้วก็ R8 ครับ
ครับ
และนี่ฮะนูรินเปิดน็อกทางของมิสเตอร์ออยไปก่อนเลยครับผม
ยังไงวาซาบิ
ตัวเท่ากันนะแต่หลังเปิดนะตรงนี้สำหรับเอียรีนาและยอนคิวไปได้รีเจน
แฟดไปก่อน เอางานนี้ EA
เจคอบ
ได้นะ
ทางขวานี่แน่นจัดเลยนะ 4-5 ทีมนะตรงนี้
บอกว่าไปอยู่ EA เหรอ เจคอบ สุดหล่อ
ใช่ครับผมต้องไฟกันเพื่อพื้นที่ข้างหน้าขอบวงนะผู้ชมฮะระเบิด
ใช่ป่ะ ตอนแรกอยู่มิดใช่ป่ะ
ครับ
มาตรงนี้ไม่มี
เจคอบ
damage เจขอบป๊อปแฟดอีกหนึ่งลูกแล้วขึ้นมาสเปซใส่เบลนี่กันโดนสวนเหมือนกัน1เม็ด
โอ้
แม่ต้องหลบไปก่อนเลยครับ
ไม่ค่อยได้ดูนานแล้วนะ PUBG เอาจริงๆอ่ะ
พื้นที่เสียเปรียบจัดเลยนะผมบอกเลย จะเล่นยังไงครับเหลือ2คนเท่านั้นเองครับสำหรับ E Arena ได้มาเพียงแค่1 kill ฮะ
ผมให้ทุกคนไปประจำที่รถครับ ไปเลยฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ฮะ
ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะ
แล้ว NKT คน
และขึ้นมาแล้ว
วางแผน
สุดท้าย
AKT
เลยฮะ
จบครับ
เอ้ยมินดึง
เรียบร้อย
อันดับที่ 14 ครับผมและเป็นเดเทนะที่ได้คิวนี้ไปครับ
ผมกระลาดหน่อยเดี๋ย 514อ่ะ 514
บานาน่า
อย่าแย่ง
พา
วัน
กันครับ
ผมว่าไปหน่อย
นะไปได้เจไดน็อกดาวน์
รถมีหลายคันครับ รถมีหลายคันครับใครจะนั่งใครจะ
SW
ครับผม
อีโมดอะไรฮะ
โมเด
อุ้ยไหลมา
เอาเลย
โอ้โห
เรียบร้อยโอ้โหทั้งระเบิดทั้ง
พี่ย้ำอีกที
รถมีหลาย
พาว่าไป
ด้วยนะ
ระเบิดอีก
กระลาดหน่อย
เล่นเหลืออีกเยอะนะครับ
ทีนึง อะไรฮะตรงนี้และเรียบร้อยครับผมเดทเทรครับผม4 kill ไปแล้วจากเบลมอสคน
ยังมีเอาทำไมมีคันนี้มี
คนเดียวนะ
เดียวครับ บุรีรัมย์มาสเตอร์
กันเนี่ย
มาแล้ว
กับริวครับผม combo ฮะได้มาเอลไปอ้าวแต่ว่าโนวาด้าสุดท้ายได้ kill ที่ตัวเองยิงน็อกดาวน์ไว้แล้วโคเนซี่ไปได้ฟุกกี้ครับผมเบลมอสได้มอสจีอึนครับผมมาเอลจบอันดับที่ 12 ไปครับเหลือ11 ทีมครับผมตรงนี้โอ้
โอ้ยสัส เอ้ยแอดมิน
โอ้มาแล้วเหมือนกัน
โหแล้วเดเทด
มาแล้วเหมือนกัน
เปิดมือไม่พักเลยครับผมทันเดอร์ธนวัฒน์ combo
ผมครับ
โอ้ย
กันมาโอ้ยแล้วเป็นทิกเกอร์กระทะโดนครับผมมาได้ทางของมาสเตอร์กับดีมาสเตอร์อีกหนึ่ง
มาแล้วเกมนี้เดเทดเกมมิ่งครับผมเบลมอนที่โล1ที 6 kill ถ้าได้ไหลตายจะเป็น7
เป็ดลงไปที่7 แล้วไอ้เหี้ย
8 9 kill ฮะ
ใช่ครับผมส่วนโคเนซี่ยังไปได้ปฐมพงษ์เพิ่มอีกหนึ่งครับผมเกมในที่ไหนไปได้บานาน่า
ใช่ครับผม
คิวกับที่หนึ่งอันไหน
วันครับ โอ้แล้วเลยเจเอ็ก
ดีกว่ากันปะ
เท่ากับว่าตอนนี้ทีไฟเหลือคนเดียวครับผม
คิวได้10 แต้มไอ้ที่หนึ่งได้10แต้มใช่ปะ
โอ้โหฟ
โอ้มุม
ไม่
อเร
นี้
ต้องฆ่าก็ได้ใช่ปะ
สบอกว่าเล่นไปเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยตรงนี้
อยู่ในวงเอาที่หนึ่ง
บุรีรัมย์ reset ก่อนเลยฮะมุมนี้
NW ไปก่อนครับและเรียบร้อย
โอ้ยดีไฟอีกแล้ว
ใช่ครับผม RS ยังไง
วันนี้หายครับ
เอาฮะ
เลขที่มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โห RS แซงกลับขึ้นมาแล้วนะครับผมเช็คซิ่ง
ครับ
เก้าเก้า
ได้มาสเตอร์ครับ
แล้วต้องอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะได้แต้มหนึ่งในสี่ป้าได้แต้ม
เดเท มาค้างจัดนะตอนนี้เช็คซิ่ง ยังไงเอาต่อหรือเปล่าครับผมตัดภาพมาที่ R8 ติดกับฟ
ได้หนึ่งคิวเองว่ะ แมตช์นี้เป็ด
ครับผม
อร์เรนหัวตารางทั้งคู่ใครจะได้ไปต่อครับผมแล้วแปดไม่ได้ดิมัตตี้ริวไปเอาทิกเกอร์ที่ขึ้นมา
อุ้ย ต่อเนื่อง
แล้วแปดไปได้ริวมาอีกหนึ่งเก็บสอง
ยิง
มารัว
ยังไงครับผม
ที่เจ็ดแล้วอะ
ลันจัด
นี่คือเหลืออีก 9ทีมแต่ว่าจะทะลุ 10 คิวไปแล้วนะที่แบบ
ที่แปด เก้าทีม
ครับ
เดเทส
ไอ้เหี้ยออกไปทีมหนึ่งดิ
ครับผมแล้วคือฝั่งนี้เล่นแค่2คนด้วยนะเพราะว่าอีก2 คนเนี่ยอยู่อีกเขาลูก
ใช่ครับ
ออกไปทีมหนึ่งดิตัด
นึงครับผม เอาเรื่องจัดนะเดเทด
เทเกมนี้เปิดมือแล้วเป็นโนวัดได้ครับผมขอเอ็ดดี้น็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำออกจากเกมโดยลีออนคิวดิมาที่ไหลตายเป็นที่เรียบร้อยเหลือคนเดียวเป็นมาสเตอร์ครับผมที่ยังยืนอยู่
เอาให้หมด บุรีรัมย์เนี่ย เป็ดนิ่งไว้เป็ด
ใช่ครับ
แต่เกมนี้บุรีรัมย์ก็มีถึง 5 คิวเหมือนกันนะครับสุดท้ายไม่ไหวครับผมเด
เป็ดนิ่งไว้น้อง เป็ด ทีมแปด
จีออกไปก่อนอันดับที่9ส่วนลิวเนี่ยไหลตายเป็นศพของแฟดลีออนคิวไปได้เคมใน
สว ย ได้แต้ม
เข้ามาตรงนี้ RA กับฟอร์เรสตรงรุ่นอีกครั้งหนึ่งครับผม4-4 4-4คอนเน็กซี่เดินขึ้นมาคิดได้ยินเสียงระเบิดเข้ามาโมทอปเข้ามาด้วยสแคปปี้ยังไงบาเลนสเปนมาลูกนี้เรียบร้อยครับผมน็อกดาวน์ไปจากบา
โอ้ยไหลเข้ามาคนเดียว โอ้โห
เฮียสเปรย์แม่ง
เลนครับ
ยืนโล่งไปหน่อยครับผม
เวอร์จัด
อ้าว
ช็อตนี้แล้วเมกาลอสได้คิดคืนมาเหมือนกันแต่บาเลพยายามจะซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้แล้วโดนปาดมาจากเมกาลอสเก็บ
โหโดดยิง โอ้โหร่วง
คมจัดคมจัด
2 เอาอีกหนึ่งหรือเปล่า
อย่างนั้นแล้วแช่งไม่ได้
ไอ้
UNQ ครับผม
จะแซงขึ้นได้หรือเปล่าครับผมตอนนี้โดนแซงกลับขึ้นมาแล้วนะ
โอ้แต่บอกเลยนะว่ายากฮะเพราะว่าน็อกดาวน์อยู่2คนครับผม RS พร้อมเล่นอยู่ 3ฮะ
โอ้ยจีหวานเจี๊ยบ
เอจีไม่ต้องปะทะใครเลยรอคนวิ่งเข้ามาหาพอครับผมแล้วไหลเข้าบ้านมาของลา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 เต้ครับผมตรง
เป็ดไอ้เหี้ยมึ งเจอสามด้านเลยตัด
นี
นี้ตามชื่อ่เลยครับและเรียบร้อย
เฮ้ย
ใช่ครับผม
ครับผมซ้ำออกจากเกมไปฮะ
ไม่เกินด้วยนะ
ฟอร์เลสครับผม
แถมนะแถม
2คนแต่จะชุบได้หรือเปล่าครับ
ครับโอ้โหเอาชัวร์
ใช่ครับ
ไม่ได้
เอาชัวร์ครับผมตอนนี้ไอ้ อุ้ยถ้าเคลียร์ได้ก็ยังเล่นได้นะเป็นขอบวงข้างบนนะค่อนข้างคลีนอยู่ข้างบนนี้
ใช่ครับ
มันแข่งกันกี่วันมันเนี่ยเป็ดบอกหลายวันจัดเลยอะไอ้เหี้ยอันเนี้ย
ที่ว่าจะเคลียร์ฟอเรสออกได้หรือเปล่านะครับหรือโอลิมปัสกับสแกปปี้ครับ
แข่งจนเหนื่อยอะ
ครับผม อีกสายมาเห็นหัวหลิมหลิม
อุ้ยเห็นหัวไหม
เฮ้ยมุมหัว
เห็นหัวหลิมหลิมผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป อีกหนึ่งมุม
โมตอฟ
นะครับปี้
ไฟเผามาครับผมไม่ให้ยิงต่อครับมุมนี้
ครับ
ครับ
มาที่โอลิมปัส เสียงนี่เต็มรอบบ้านเลยครับ
ใช่ครับผมโอ้ยเห็นนะตรงนี้แล้วบุรีรัมย์เรียบร้อยครับผมไม่ไหวฮะเพโซนเอาให้จบอันดับที่8ไปครับ
อุ้ย
ครับผม
เอาได้แต้ม
อาเอเดินออกมาต้องเคลียร์แล้วนะครับผมไม่งั้นเนี่ยชาร์เปอร์เขาไหลมาแล้วอะไรเรียบร้อยครับผม
ใช่
Duckmanz นะผู้เล่นคนแรกของแมกเนติกไทยแลนด์
วันนี้มีโพสต์เราไม่ไปเฮียพอเหอะสัตว์ทะเลาะ
ออกจากการแข่งขันไปนะครับผม
ถูกต้องแล้วแล้วแฟดเอาอีกหนึ่งคิวจาก
กันเองเหนื่อย เดี๋ยวทะเลาะกันเองเลย
โอ้โหเด
โนด้า
วันนั้นสนุกสนุกเฉยๆครับ
เกมนี้เดเท ถ้าถึงไก่ เผลอๆ
ขึ้น top 5ป่ะ
พอทีไฟ เอาเลยครับลาเต้ได้ยินเสียงเดินด้านบนบ้านแต่มีสโมกจางๆอะ
กับ
ไม่มี option แล้วนะครับผมที่เป็น damage
แต่มาเจอที่วันเฟิง
ยังไงเดเอาอีกเปล่า
ลงมา ธนดล
ธ
โอ้
เปิด
น
ย
หนึ่ง
ดล
ไอ้เกมนี้ข้างจัดธนดลเก็บคิวโนอาเช็คซิงเอาเพออกมาแล้วไม่รู้ตัวแน่นอนสเปนหนึ่งสอง
เชี่ยธนวัฒน์แม่ง ไม่ใช่ธนวัฒน์ไอ้นี่นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ตามไปครับผมจังหวะนี้เช็คซิง
ไอ้เฮีย
ไปเลยแล้วเป็นเจมขอปิดทิกเกอร์ครับผู้ชน
แล้วหมด
โอ้โ
นี้เช็ค
บ้า
ห
ซิงแสบจัดครับ
จัด
ใช่ครับผมแล้วลาเต้ไหลลงมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมปิดฟอร์เรสจังหวะที่5ไปเหมือนกันครับผม
อย่างเฉียบ
เอาไอ้
RA
กลับมา
เฮียเป็ดกูไปไหนเนี่ย
วันนี้การันตีจบที่1แน่นอนนะครับผม
จ่าฝูงเปลี่ยนคนเปลี่ยนทีมครับ
โอ้โห
แต่ 100คะแนนไปแล้วมาและยังไม่หยุดอยู่เท่านี้นะยังมีโอกาสไปต่อครับผม
ใช่ครับผม โอ้น่าสนใจครับตรงนี้ชาร์เปอร์ก็มาเหมือนกันครับ
ครับ
โอ้น่าจะคิดถึงเกมที่แล้วเลยนะผมบอกเลยสำหรับชาร์เปอร์
โอ้โหจริง
ใช่ไหม
โอ้เกมนี้เดือดจัดเลยนะเพราะว่าตรงรุ่นหลายทีม
ไม่งั้น
โว้ยเป็ดกูแตก เขาดูตอนแข่งรอบอีกแล้ว โว้ยไม่ถึงปั๊ม เฮ้ยฮาทูม airdrop ใช่ปะ ไอชิโร่มาปะวันเนี้ย เหรอ
นะครับ
ไอชิโร่มาปะ
พี่โรวันนี้ลาครับ
อะไรวะ ไอเชี่ยรถแม่งโคตรเลือนเลยว่ะ โอ้อาม่ามันสนุกแล้วผมบอกเลยอาม่าตอนเนี้ยคือถ้าจะเล่นอาม่านะต้องกลับไปเล่นในนี่เว้ยต้องกลับไปเล่น ลบเสมือนจริงเว้ยเพราะว่าอาม่า roleplay อ่ะผมต้องบอกงี้ ว่าอาม่า roleplay อ่ะอะไรเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน คืออาม่า roleplay อ่ะ มันแค่มีปืนอ่ะมาชูโรงให้เฉยแต่โปรอ่ะมันก็เยอะแหละโปรเนียนอ่ะ นะผมไปดูอาม่า roleplay แล้วกัน
พัทยาฮัท
เนี่ยอาม่า roleplay อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยดูดิ มันไม่มีอะไร สวยเลยนะผมจะบอกให้ดูดิดูเมืองดูอะไรของมันเห็นปะการนั่งรถเอยหรือว่าอะไรเอยอันเนี้ยผมมาแค่เปลี่ยนมุมมองให้มันเหมือนจริงเฉยๆแต่จริงๆดูรถมันดิคือรถมันเนี่ย ถ้าชนอะไรนิดชนอะไรหน่อยเนี่ยคือเข้าใจว่ามันอะสมจริง ว่ามันอะสมจริงชนอะไรนิดชนอะไรหน่อยคือพังระเบิดตายห่าคือมึงรอเปื่อยนะอันเนี้ยคลิปพวกเนี้ยผมมาตัดแต่จริงๆอะผมรอเนาะรอหมออะนานเวลาตายทีอะมึงรอไปเลยอะ30 นาที20 นาทีอะมันเปื่อยครับจริงๆอะถ้าเรามาเล่นไลฟ์อะ ถ้าเอามาเล่นไลฟ์อะมันไม่สนุกแต่ถ้าเอามาทำคลิปอะผมว่าสนุกได้อยู่แล้วภาพอะมันเก่าไปแล้ว ดูดิ มันแค่ feel ที่คุณรู้สึกมันสนุกอะเพราะว่ามันคือการตัดคลิปไงครับ มันเลยสนุก แต่ถ้าเอามา live stream อะมันทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยครับเราก็จะเจอ snipe ผมมาเคยเอามา stream อยู่นะ เคยเอามา stream อยู่เราก็จะเจอ snipe เจอเกียนอะไรประมาณเนี้ยเจอมายิงเพราะว่าถ้าเราหลุดออกจากนอกเมืองไปแล้วอ่ะมันจะยิงกันได้หมดเลยครับมันจะฆ่ากันได้หมดเลยแล้วเกมเนี้ยมึงโดนยิงแขนนัดเดียวก็คือจะตายโหงแล้วอะ แต่อันเนี้ยมันเป็นคลิปไงครับมันเลยดูสนุกไงเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมันเร็วมันเร็ว ใช่ตอนนี้มันสู้ GTA ไม่ได้แล้ว GTA ดูดิดูเมืองดูอะไรเห็นนะ มัน ถ้าจะเป็น roleplay อะดูดิมันไม่นี่กันละ มันไม่เหมือนกันแล้วอะ
ว่าเนี่ยเข้าบ้านแน่นอน
ใช่ผมคิดอยู่แล้วว่า
ถือว่ารู้ บริเวณ
ใช่นะ
ใช่แล้ว เหมือนยังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่
ใช่ อุ้ยปอเช
ปอเช ส
ส
ซ้ำเลยครับกายมิน
ไปต่อก็จะแยกกันออกไปอยู่ด้วย นี่ ระวัง ติดหิน
หมายถึงใครฮะ
นวัด <laughs> ติดก้อนหินครับ
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อ
แก
ยหนึ่ง
แล้วสเปรย์ได้อีกหนึ่งด้วย
สอง สอง
โอ้ดักแมนหัวหมดเลยนะน่ะ
นี่ไงเป็นดักแมนครับผม
แกมือ
แล้วสเปรย์
เอเนจีตอนรับส่งอย่างนี้
นี่ไง
โอ้โหเฮีย Duckmanz แม่งเวอร์
โอ้ดักแมนเอาไปหนึ่ง
แล้วสเปรย์
จัด
สอง
ได้อีกหนึ่งด้วย
สอง
โอ้ดักแมนหัวหมดเลยนะน่ะ
นี่ไงเป็นดักแมนครับผม
แกมือแกมือ
สองหัว
โอ้แต่กระสุนเหลือ14
ไม่น่ายากแล้วนะผมว่า
ติดหิน
หมายถึงใครฮะ
นวัด <laughs> ติดก้อนหินครับ
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อย
แมกเนติกไทยแล
แมกเนติกไทยแลนด์
นด์เฮ้ยเต้นละเฮ้ย
เต้นเลยเต้นเลย
โอ้ดูฮะท่านผู้ชม
เอาเรื่องอ่ะ
คือ เหมือนไม่ move ลงมาทางขวานะด้านบนยาร์ด
ครับ
move เดียว
บอกแล้วเพราะเล่นลัดเว้ยห้ามหยุด
เดียว
เอา
ซ้อม
อยู่
เรื่องครับผมแม็
ทำได้สไตล์ ดักแมนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นะเพราะว่าเขาวิเคราะห์ดีจริงเมื่อกี้
ครับ
ครับ
นะครับผมตอนเล่นก็วิเคราะห์เก่ง
มันเฉียบจริงๆเว้ย
แล้วยิงอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ยอก
เดี๋ยวย้ายห้องมาอีก
<laughs>
มาดูหน้าของ
นะครับผม
ครับผม
ฮาร์บอรี่เกมมิ่งกันบ้างครับผม
ยิงดี
แล้วเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับ AG นะ
ยิงหลังให้เลยครับ
แล้วเจอใครไม่เจอนะเจอกับ AG
โอ้แต่วันนี้มูดทีมโคลาแบ
ได้นะท่าน
ตอน
ครับ
ผู้ชม
ไอ้นี่นะ
ถามเกมดอนโดคือ
นี่ก็เป็นเกมแรกของวันเท่านั้นเอง
<laughs>
ไม่ห่างเลย
เฮีย
ผมบอก
ใช่เพราะว่า
แต่เล่นตรงนี้
เอล
ปุ๊บปุ๊บมุดไป
ปุ๊บปุ๊บเอ้าสโมกขาเล็กน้อย
เจอ สโมคขาแต่เจขอบเปิดโอเลปัส
แต่เนียน
เออแล้วก็เดี๋ยวเดือนเนี้ยหมายถึงเนี่ยใกล้จะถึงเนี่ยเดี๋ยว ผมอาจจะ ใกล้หยุด ไวหน่อยนะไม่รู้ว่าอาจจะมาแหละอาจจะมาแบบว่าน้อยๆหน่อยในช่วงอาทิตย์นี้หรือเนี่ยเดือนเนี้ยเพราะว่าแม่แต้วจะไปอีกแล้วไปนครสวรรค์แล้วผมมาต้องดูไอ้ตัวเล็กกับแต้วสองคนอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยอาจจะมาแต่อาจจะมาน้อยอะไรประมาณนี้ดูก่อนดูก่อนว่าจะยังไงแต่อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะ บอกไว้ก่อนแล้วนะ
มุมนี้จะเก็บคิวจะเก็บคิวแล้ว
มันนัวไปหมดเลยอ่ะเมื่อสักครู่
โอ้
ห่างจาก
ท่านผู้ชม
เรื่อยฮะจัดเลยฮะตอนนี้ ด้วยนะครับผม
โล่ง
เที่ย10 กว่าคิวอ่ะ
ครับ
บ้าจัดไอ้เหี้ยแม่งยิง
ครับ เทียบเท่า
ทีมที่ 2 ที่ได้ 2 ไก่นะครับผมสำหรับซีซั่นนี้
ครับผม
ครับผม
แงไปเจอ Duckmanz ก็รู้แล้วฮะ แงอีกทีหัว
และนี่คือเกมที่ดีที่สุดนะ ของพีคอาบูฮูนะครับ
ไหลเข้ามาถึง top 3นะครับ
ถ้าถึงไก่โอ้
ก็แซง FW
นะ ต้องเก็บคิวด้วยนะ
ครับ โอ้อาเองมาได้ไงครับเนี่ย
จริงมาลุ้นไก่เลยนะ
จากวงเฟสที่ 2 แบบซุนๆเหลือ 2 คนยาวเลยครับผม
โอ้แล้วสเปรย์ไปยังไม่มีน็อกดาวน์เพิ่มนะครับผมเจเยอร์
เข้าวงมาเล่นต่อได้ด้วยครับผมไอ้กลายเป็นตอนนี้พิกาบูฮูอยู่ระหว่างกลางครับผม อันตรายสุดเลยแล้วนี่ไงวันทัดจัดให้ก่อน
เฮ้ยเห็น
เจอหนอนอยู่แล้วสเปรย์พีไฟรอกระสุนหมด
เรียบร้อย
ยากครับ
หมดเรียบร้อย
UNQ ครับผมเกมนี้คมจัดนะตั้งแต่จังหวะป่าตกรถแล้วฮะ
จริงระยะนั้นไกลด้วยนะ
ค่อยๆ
ไป วันทัด
22 นัด 17 นัด 13 นัด
อ๋อมีนี่อยู่
เรียบร้อยครับผม คนที่ยิงตกรถไปไหน เรียบร้อยแมกเนติกไทยแลนด์2ไก่ครับผม
อู้แล้วไป ห่างกับ top 3เพียงแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะตอนนี้
เชี่ย
แมกเนติก
2 win 2 win
เป็นเล่นไป
บู้เนี่ยก็ไม่มีแต้มนะครับ แหมผมเขียนเลยนะ ชิคซิ่ง stop day ไม่ใช่ชิคซิ่งวันหยุดนะ
ชิคซิ่ง stop day
มันเหลือแมตช์สุดท้ายป่ะแชทหรือว่าจบแล้ว เหลือแมตช์สุดท้ายไหมหรือว่าจบแล้ววะ
เดียวเหมือนกันนะโอ้โหต้องบอกว่าคะแนนไล่เลี่ยกันมากคุณผู้ชมลองดูแกปห่าง
ปอนมาเล่นแล้วนะ ไอ้ปอนมึงนั่งดูกูเนี่ยนะมึงเข้าที่เหตุประเด็นสัตว์ ว่าไงน้อง เอาแล้วไง
ว่าไงพี่
มึงจะเล่นเซิร์ฟไหน มีเซิร์ฟแล้วเหรอ
อย่าก็มีเซิร์ฟที่เพิ่งรี6 ชั่วโมงอะพี่
เออ6 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ต่อคิวเข้ามาแต่เซิร์ฟรัสเซียนะแต่ว่า
6 ชั่วโมงเลยเหรอฟูวิปป่ะ
น่าจะ full พี่เซิร์ฟนี้
6 ชั่วโมงเลยเลย โอ้คิดละท่อเลยว่ะ ไอ้ตา6 ชั่วโมงแล้วรอเป็ดบล็อกเนี่ยมันเหลือกี่เกมวะ
ก็แข่งกี่เกมแล้วพี่ จบ
ไม่รู้เลยว่ะเพิ่งดูอ่ะ มันกินข้าวอะไรอีกอะเติมพลังอีกอะ
ใช่พี่นู่นน่ะตีหนึ่งอะนี่คือตีหนึ่งอะพี่ เราไปเล่น warm ก่อนพี่พร้อมเมื่อไหร่ก็บอก
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะนะ
ใช่ในพีนะเจอไอพีหรือพี่ไปเล่นก่อนพี่ไปเล่นก่อนก็ลุยเลยพี่
มันไม่มีเซิร์ฟรีแล้วเหรอ
ก็เนี่ยมีเซิร์ฟเนี้ยรี 500 พี่เซิร์ฟเดียว6
เซิร์ฟเดียว
ชั่วโมง
ไม่มีเซิร์ฟอื่นเลยเหรอ
ไม่มีพี่วันนี้
วันนี้ไม่มีแล้ว
ใช่เพราะวันนี้วันเสาร์
วัน
มันมีของโซเวก็รีนะแต่มันแปะ max 8เองพี่เราเล่นไม่ได้หรอกคนเยอะเกิน
Survival ทีม8
ใช่
อันฝั่ง tier 2อยู่นะ
คือถ้าเล่นทีม8มันไม่ค่อยได้ raid ว่ะ
ใช่พี่เพราะว่ากำลังฟาร์มมันน้อยเกินนะ
มันไล่ roam กันเนาะมันไล่แบบยิงไล่ยิงกันไล่ยิงกันอย่างเดียวนะ
ใช่พี่แต่อันนี้ no limit นะไอที่ผมกำลังเข้าเนี่ย
เหรอ รอคิวนานปะ
30กว่าคิวเองพี่
อ๋อเหรอคนเท่าไหร่อ่ะ
คน480แต่เต็ม500อ่ะ
480เหรอ
แต่คูณ 1.5 นะพี่ไม่ใช่คูณ2นะ
โอ้เหนื่อยวะ
เหนื่อยก็ต้องเล่นแล้วพี่เพราะว่าเรา ไม่มีเซิร์ฟแล้วถ้าเซิร์ฟแบบเอาเซิร์ฟเพิ่งรีนะ
อืม เดี๋ยวสักแป๊บนึง
ได้ครับพี่
สัก5 ทุ่มเดี๋ยวพี่เข้าไป
ได้ครับ
รอ airdrop รอ5 ทุ่มรอ airdrop อ่ะ